ความไม่แน่นอนของกาลเวลา
ทำไมคุณต้องมารังแกแขกของผมด้วย
ก่อนที่คุณจะตัดสินว่าใครผิด คุณน่าจะถามแฟนของคุณก่อนนะ ว่ามายุ่งกับฉันทำไม ฉันนั่งของฉันอยู่ดีๆอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ ฉันพูดจากับเธอดีๆนะ แต่เธอพูดจาหยาบคายใส่ฉัน แล้วก็เข้ามาทำร้ายฉันก่อนอ่ะ
ถ้าคุณแน่จริงอ่ะทำไมคุณไม่บอกเขาไปล่ะ ว่าใครเข้ามาตบฉันก่อน
ไม่จริง ฉันน่ะเหรอ จะเอามือสะอาดๆของฉันไปตบหน้าที่หยาบกร้านของเธอ ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอนะ จริง ๆนะคะ เฉินคะ ถ้าไม่เชื่อ ถามเต๋อหยงดูก็ได้นะคะ
ว่าไงล่ะยอง
ไม่ต้องลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยวหรอกค่ะ ยังไงฉันก็ไม่สำคัญไปกว่าแฟนของคุณหรอก คุณอยากจะลงโทษฉันยังไงก็เชิญตามสบายเลย
ได้ ถ้าคุณต้องการแบบนั้น นับตั้งแต่จากนี้ไปเนี่ยผมขอสั่งห้ามให้คุณออกไปไหนหนึ่งอาทิตย์
รับทราบค่ะ เจ้านาย
พี่เฉินคะเดี๋ยว
ไม่ต้องแล้วหยง พี่ตัดสินใจไปแล้ว
ใคร
เมยเองค่ะ
เข้ามา
คุณผักบุ้งอย่าร้องไห้เลยนะคะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะร้องไห้หรอกนะ แต่ฉันแค่เสียใจที่เขาไม่ฟังอะไรฉันเลยอะ แบบนี้แสดงว่าฉันไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลยจริงๆใช่ไหม ฉันพูดอะไรไปก็ถึงไม่เชื่อ
ใครไม่รู้อ่ะฟ้าดินก็ต้องรู้ว่าคุณผักบุ้งของเมยอ่ะไม่ได้แกล้งยายนั่น ยายนั่นต่างหากที่มาแกล้งคุณผักบุ้งของเมยก่อนอ่ะ
ทำไมฉันต้องพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยอ่ะ ฮะหรือว่าติดใจมันมากซะจนขนาดขาดมันไม่ได้อ่ะ
นี่ช่างเขาได้ไหมลิลลี่เขาก็อยู่ส่วนของเขาอะ
แต่ลิลลี่ไม่ชอบให้เฉินมายุ่งกับมันน่ะนี่เฉินคะเฉินจะมีอะไรกับมันเนี่ยลิลลี่ไม่ว่าเลยนะแต่อย่าให้ถึงขนาดที่ต้องพามันเข้ามาอยู่ในบ้านเลยอ่ะลิลลี่ไม่ชอบ
ลิลลี่ เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วเรื่องของเราล่ะคะ คุณจะให้ลิลลี่เข้าใจว่ายังไงอะ
ก็ใช่เราอาจจะเคยคบกัน แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ
นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณคิดจะแต่งงานกับมันนะ
ยังไม่คิด แต่วันหน้าเนี่ยไม่แน่
แต่ลิลลี่ไม่คิดหรอกนะคะ ว่าการคบกันของเราอ่ะมันเป็นเรื่องเล่นๆ
นี่คุณ ไม่มีที่ไปเหรอ
มั้ง ผมรู้จักใครในฮ่องกงเนี่ย ได้คุยกับคุณผมก็ว่ามันก็ดีนะอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่สิแค่เพื่อน ก็คุณมีคนรักของคุณอยู่แล้วนี่
แต่เขาอาจจะไม่ได้รักผมแล้วก็ได้
ทำไมไม่หลอกตัวเองต่อไปอะ
อาจจะจริงของคุณนะ ถ้าเขารักผม เขาคงยอมกลับเมืองไทยกับผม
นี่ ไปเดินเล่นกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ นี่ คุณอย่าบอกนะว่า คุณจะพาผมไปเที่ยวสวนสนุกอีก
ทำไมอ่ะ
ครั้งที่แล้วอ่ะ ผมมาแทบอ้วกเลยนะ แค่คุณออกมาเดินเล่นกับผมแค่เนี้ยผมก็สบายใจขึ้นแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ฉันว่าง
แล้ว ผักบุ้งอ่ะเป็นไงบ้างล่ะ
ที่แท้นายก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวของยายผักบุ้งใช่ไหม
เฮ้ยเปล่านะผมอยากเจอคุณจริงๆส่วนเรื่องผักบุ้งอ่ะ ผมทำใจได้แล้วล่ะ
ฉันไม่เชื่อ
โอเค ผมยอมรับนะว่าผมยังห่วงเขาอยู่ แต่ ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ ผมก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเลิกคบกับคุณเนี่ยอย่างน้อยคุณก็มีน้ำใจกับผม
แต่ฉันก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิด เวลาผู้หญิงกับผู้ชายไปไหนมาไหนด้วยกัน2 ต่อ 2คนเขาก็ชอบคิดว่าเป็นแฟนกัน
โอ้คุณ ก็ในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องจริงคุณจะไปกลัวอะไรล่ะ
ก็ใช่สิคุณมันเป็นผู้ชายนี่ ผู้ชายอ่ะมีแต่ได้กับได้ผู้หญิงอย่างฉันอ่ะเสียหายทั้งขึ้นทั้งร่อง ใครมาเห็นฉันอยู่กับคุณ2 ต่อ 2อ่ะเขาคิดไปถึงไหนต่อไหนกันเล่า
คุณอย่าบอกนะว่าคุณจะให้ผมแต่งงานกับคุณเพื่อรับผิดชอบ ท่าทางคุณก็ดูเป็นคนสมัยใหม่อยู่นะ
คนอย่างฉันนะถ้าจะแต่งงานกับใครอ่ะต้องแต่งด้วยความรักเท่านั้นจำเอาไว้ด้วย แต่คนอย่างคุณอ่ะเขาไม่มีวันเข้าใจหรอก เพราะคุณอ่ะไม่เหลือสายตาไว้มองใครแล้วนอกจากยายผักบุ้ง
อะไรของเขาวะ หญิงเข้าใจยากจริงคุณ
คนบ้าคนบ้าคนบ้าคนโง่คนโง่คนโง่ทั้งบ้าทั้งโง่เลยแค่นี้ก็ไม่เข้าใจว่าผู้หญิงเขาคิดยังไง
ใครอะ
คนบางคนนะสิ
มิ้นเหรอ
อย่าพูดชื่อเขามาให้ฉันได้ยินอีกนะฉันเกลียดเขาเกลียดที่สุดในโลกเลยเกลียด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 
จริงเหรอ
จริงสิต่อไปนี้นะฉันจะไม่มีวันสนใจผู้ชายคนนี้อีก แล้วคอยดูต่อไปก็แล้วกันฉันจะไม่มีวันยุ่งกับแฟนของเธอแล้วเขารักเธอแล้วเขาก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจจากเธอด้วย
แต่ยังไงฉันก็กลับไปหาเขาไม่ได้หรอก
เพราะเธอรักพี่เฉินของฉันใช่ไหม
รัก รักแต่มันจะมีประโยชน์อะไร เสียมารยาทนี่ ไม่มีใครเคยบอกคุณเลยเหรอว่าก่อนเข้าห้องคนอื่นมันต้องเคาะประตูก่อน
ไม่เห็นจำเป็นนี่ที่นี่มันบ้านผม ผมจะเข้าห้องไหนห้องใครเวลาไหนก็ได้ เรื่องของผม
แต่ฉันเป็นผู้หญิง ก็น่าจะให้เกียรติกันบ้าง
ไม่ต้องอายเลยนี่ อีกหน่อยนี่ผมก็ต้องเห็นคุณทั้งตัวอยู่แล้ว นะจะหนีไปไหน โอ้โห ที่คุณอยากกอดผมขนาดนี้เลยเหรอ ที่ทีหลังเนี่ยบอกผมดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องเล่นมุกนี้เลย
ปล่อยฉันนะ บ้า
บ้าอะไรคุณมากอดผมก่อนนะ ทำไม นี่จะไปไหน ฮะจะไปไหน
ฉันบอกให้ปล่อย
นี่ คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมนะผมเป็นเจ้าของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำอะไรกับคุณก็ได้ แม้แต่จะนอนกับคุณ ทำไม โอ้โหนี่ไม่ต้องมาอายก็ได้ถึงวันนี้คุณจะไม่ใช่ของผมอีกไม่นานคุณก็ต้องเป็นอยู่ดีแหละ
ฝันไปเถอะ
โอ้
ฝันไปเถอะ
นี่ โอ้นี่
ฉันไม่ยอมเป็นของเล่นของคุณแน่ ฉันจะเป็นผู้หญิงของคนที่ฉันรักคนเดียวเท่านั้น
แต่ผมจะทำให้คุณเปลี่ยนใจให้ได้ อะไรเดี๋ยว
ไปจูบยายลิลลี่แฟนคุณเถอะ
ไปจูบยายลิลลี่แฟนคุณเถอะ ฮะ ดูไว้ซะด้วยนะว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่คุณจะใช้มุกวิ่งหนีเข้าห้องน้ำนี้ได้ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณจะไม่มีทางทำแบบนี้ได้อีกแล้ว เตรียมตัวไว้ให้ดีนะ